สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับนี้ก็อยู่ช่องผมอยู่นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับที่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งครับที่ให้ทางบริษัทของเรานะครับ มาเดินเรื่องเกี่ยวกับพินัยกรรมนะครับ เพราะว่าสามีอายุ แปดสิบสาม แล้วนะครับ แล้วก็บอกมี โรงแรมด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ดินหลาย ๆ อย่างด้วยที่เราต้องจัดการมรดกก่อนที่ท่านจะเสียไป เพราะฉะนั้น ท่านก็เลยเรียกนะครับ ผมมาที่นี่ครับเพื่อทำเกี่ยวกับพินัยกรรมนะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับสัญญาสามีภรรยาเพื่อเพื่อป้องกันสิทธิ์อะไร ป้องกันสิทธิ์เพื่อไม่ให้ลูกหลานเขาที่ประเทศไทยนะฮะเอ่อที่ต่างประเทศนะครับผมเพราะว่า ผู้ชายคนนี้เป็นคนสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็มาทำธุรกิจที่นี่ด้วยนะครับ กับภรรยา แต่ตอนนี้ท่านก็มีอายุมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะมาพูดคือเรื่องนี้กันว่า จะแก้ปัญหากันยังไงดี สิทธิการที่ทำพินัยกรรม หรือสัญญาสามีภรรยานะครับเงินจะไม่เข้าไข่ออกไข่เรารู้หลายอย่าง เรากันมากมายเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เราพูดไปนะครับควรจดจำไว้เพื่อเป็นอนาคตของคุณเอง ไม่ใช่ว่าถ้าสามีของคุณเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จะ มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมเนาะเพราะหลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยถ้าสามีของคุณเป็นชาวต่างชาติมีทรัพย์สินเงินทอง ลูกก็ยังมีสิทธิ์ที่จะอะไร มีสิทธิ์ที่จะมาฟ้องคุณทรัพย์สินเงินทองที่ประเทศไทยได้ แต่ตอนนี้ที่สามีคุณยังไม่เสียชีวิตนะทุกอย่างนะครับไม่มีปัญหา แต่เมื่อสามีของคุณเสียชีวิตแล้ว นั่นแหละคือปัญหาแล้ว เพราะว่า เรื่องคดีความต่างๆ พวกนี้แล้วก็ เราได้ได้ได้ ป้องกัน ป้องกัน คนไทยหลาย ๆ อย่าง แต่คนไทยบางคนก็ไม่ป้องกันตัวเอง เพราะฉะนั้นจะเชื่อเพื่อนเอ่ยจะเชื่อคนนู้นคนนี้เอ่ยก็แล้วแต่ท่าน แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือว่าสิ่งที่เราต้องมาพูดคุยกันก็ก็คือป้องกันสิทธิของตัวเองนะครับ ไม่ให้ไม่ให้คนอื่น เช่น คุณดูแลสามีมาอย่างดีใช่ไหมคุณทำธุรกิจส่วนตัวกับสามี คุณสร้างมากับเขามาด้วยกันใช่ไหม เมื่อสร้างมาด้วยกันหมดแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ว่าสร้างแล้วพอเขา เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็มาเอาทรัพย์สมบัติของคุณคุณปูนะรุ่งสว่างสวัสดีค่ะคุณชัยสวัสดีครับผมเนาะและหลาย ๆ ท่านที่เข้ามา ดูช่องทางนี้กดไลค์กดแชร์ให้ทางบริษัทคุณชัยไทยประราชตรงด้วยนะครับผมเนาะวันนี้นะครับเนาะก็ทำใบพินัยกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำสัญญาสามีภรรยาอ่ะคุณชัยว่ายังไงบ้าง คุณชัยเขียนข้างในเป็นไงบ้างอ่ะนะครับผมทางเราก็เขียนว่าป้องกันสิทธิของภรรยาว่าผมถามเจ้าตัวว่าอ่ะคุณต้องการที่จะอ่ามอบ โรงแรมหรือบ้านทรัพย์สินเงินทองเนี่ยให้ภรรยาผู้เดียวหรือไม่นะครับมีการ ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับแล้วก็มีพยานหลักฐานด้วยนะครับแล้วเขาบอกโอเคมีโนตารี่รับรองด้วยนะครับผมก็เชิญหลายๆท่านเขาบอกเขาต้องการให้เนี่ย ทั้งของเขาต่างๆทรัพย์สินทองที่ประเทศไทยให้เป็นกับของภรรยาผู้เดียวตอนนี้ทำได้ทำได้ถ้าเขามีชีวิตอยู่แต่ถ้าไม่ทำตัวนี้นะครับ เอฟ ซี อะไรจะเกิดขึ้น นะครับผมเราป้องกันด้วยว่าในจุดนั้นเราป้องกันว่าเงินที่เขาให้ก่อนมาก่อนล่วงหน้านี่ก่อนที่เป็นแฟนด้วยกันนะเป็นแฟนด้วยกันและแต่งงานด้วยกันจนถึงปัจจุบันจนถึงเสียชีวิตจะไม่ขอคืน เป็นของขวัญให้กับภรรยาผู้เดียว นะครับผม อิสราเอลนะครับผมสวัสดีค่ะ คุณชัยสวัสดีครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้เรามาเรียนรู้ว่าการที่เราจะป้องกันสิทธิ์ของเราเองเราดูแลสามีมาตลอดเวลาเราดูแลเขาจนเขาตุยเอยเราดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุขแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับเราต้องป้องกันสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับเพราะฉะนั้นทางบริษัทคุณชัยไทยประราชตรงนะครับวันนี้มาอยู่ที่นี่คงพรุ่งนี้คงกลับแล้วนะ แล้วก็ ถามว่าผมอยากจะมาไหมผมไม่อยากมาหรอกแต่ว่ามันเป็นทรัพย์สินเงินทองที่เยอะมาก แกก็บอกคุณชัยมาเถอะมาช่วยพี่เถอะเพราะว่าช่วยป้าเถอะแกก็มีอายุแล้วป้าไม่รู้จะทำยังไงนี่แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับสามีป้าเนี่ยก็แปดสิบกว่าแล้วถ้ามีอ่าสวัสดีครับวันนี้ได้ดูไลฟ์สดทันครับคุณปูรุ่งสว่างครับขอบคุณมากครับผมเนาะ อ่าผมก็บอกว่าการที่ ทำพินัยกรรมก่อนรุ่งหน้ามันสามารถคุณชัยทำที่ประเทศไทยไหมต่างประเทศทำไหมทำด้วยทั้งไทยต่างประเทศจะเป็นเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลียเออสเตรเลียเอยฝรั่งเศสเยอรมนีคุณอยู่ประเทศไหนเราทำได้หมดนะครับเดี๋ยวแต่เราต้องอยู่ในขั้นตอนการกฎหมายว่าอะไรเป็นไงบ้างนะครับเราทำสัญญาสามีภรรยาก่อนแต่งด้วยนะครับเราป้องกันสิทธิ์ของคนไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องการให้คนไทยมีความรู้มากๆแล้วในนี้ถ้ามีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะมากมายนะครับผมผมก็แนะนำว่าให้ ทำพินัยกรรมไว้ฉบับหนึ่งเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตัวเองแต่ผมไม่ใช่ว่าจะ ยังไงอ่ะคือต่างประเทศอ่ะสามารถที่จะโอเคให้ลูกคนละครึ่งคุณภรรยาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในจุดนี้ที่มาอยู่เมืองไทยแบบถาวรเนี่ยนะครับผมเท่ากับเขาสร้างมาด้วยกัน แต่ข้อระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสามีของคุณเสียชีวิตแล้วเนี่ยต้องระวังว่าต้องมีพินัยกรรมเขียนตลอดเวลาเวลาว่าหรือป้องกันสิทธิ์ของคุณว่าเงินนี้เป็นของภรรยาผู้เดียวเพราะสร้างมาด้วยกันอันนี้ต้องควรระวัง นะครับอันนี้ต้องควรระวังเลย เอฟ ซี เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาไลฟ์สดเรื่องนี้กันนะ เอฟ ซี นะครับ เราให้ความรู้คนไทยในต่างแดนเราให้ความรู้คนไทยในประเทศไทย สิ่งไหนที่เราทำได้สิ่งไหนที่ทางบริษัททำได้เราทำให้วันนี้เราได้เขียนพินัยกรรมเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเพื่อป้องกันสิทธิ์นะครับทุกอย่างของประเทศไทยนะครับเป็นของของภรรยาผู้เดียวก็มีโนตารีรับรองเซ็นด้วยนะครับแล้วก็มีอ่าคุณท่านนะครับผมก็เป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่แปดสิบสามแล้วก็เซ็นลายเซ็นด้วยนะครับแล้วก็มีโนตารีรับรองแล้วก็ภรรยาด้วยเท่ากับ สำเร็จนะครับแล้วเราก็มีสัญญาอีกฉบับหนึ่งเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับสัญญาสามีภรรยาอ่าถ้าทำแล้วทำให้ปิดปิดมิดชิดอย่ามีรูโหว่นะครับเพราะทุกอย่างที่ดินเงินทองต่างนานาเงินธนาคารทำศพอะไรต่างนะครับทุกอย่างภรรยาเป็นคนดูแลและเงินที่ดินต่างๆเป็นของภรรยาธนาคารของที่ประเทศไทยนะครับผมก็เป็นของภรรยาผู้เดียวนะครับแต่เขาเขามีบ้านอยู่ที่ต่างประเทศเขาบอกว่าให้ลูกได้ไหมผมก็ถามภรรยาจะให้ลูกไหมภรรยาบอกว่าผู้คุณพี่บอกว่าคุณป้าบอกว่าให้ลูกไปเถอะป้ามีพอแล้วเท่ากับผมก็เขียนเข้าไปข้างในว่าให้ลูกนะครับบ้านที่นั่นมีอีกหลังหนึ่งก็ให้ลูกไปนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ที่ทั้งสองจะตกลงกันแต่เราก็แนะนำว่าป้องกันสิทธิ์ของภรรยานะครับให้เรียบร้อยนะครับทุกอย่างวันนี้เรา เราทำงานนะครับก็นานเหมือนกันแล้วก็เราก็พยายามที่จะเดินเรื่องสิทธิของหญิงไทยที่ พูดแบบตรงๆเช็ดที่ที่เที่ยวให้กับสามีมาตลอดเวลาดูแลมาตลอดเวลานะครับจนจนสาวจนแก่นะครับผมเนาะทุกวันนี้ก็ต้องมาทำพินัยกรรมเพื่อป้องกันสิทธิ์ตัวเองไม่ใช่ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทางลูกหลานที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ฟ้องนะครับมาฟ้องจะเอาทนายความมาฟ้องกับภรรยานี่ก็ผมก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำงานลุล่วงไปได้ดีเราป้องกันเหตุการณ์ต่างๆเพื่อคนไทยไม่มีปัญหาต่อไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะเรื่องใหญ่ทุกคนต้องเตรียมตัวแล้วว่าจะเตรียมตัวกันยังไงว่าจะจัดการยังไงเพราะว่าบางคนก็มีบ้านบางคนบอกว่าเฮ้ยสามีเสียชีวิตไปแล้วจะเอาเงินของเราหรือเปล่าเฮ้ยลูกเขาเอ่อลูกของเขาที่อยู่ต่างประเทศจะมาฟ้องไหมเพราะว่าตอนนี้ เอาจริงๆ เอฟ ซี นะ ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้บอกมีทีมงานทนายความฟ้องเกือบทุกที่เลยเพราะอะไรฟ้องเอาทรัพย์สินบัตรจากสามีคืนว่ามีอะไรบ้างมีรถมีที่ดินมาต่างๆผมแนะนำว่าตอนที่เขามีทนายความฟ้องมาไม่ต้องทำอะไรสิ้นอยู่เฉยๆโทรมาหาเราดีกว่าเนาะโทรมาหาเราเดี๋ยวทางเราจัดการให้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครอยากทำพินัยกรรมทำนะครับใครอยากต้องการทำสัญญาสามีภรรยาเพื่อป้องกันสิทธิ์ในประเทศไทยและต่างประเทศทำไว้ครับดีที่สุดอย่า อย่าให้เขาตุยก่อนหรือเสียชีวิตก่อนแล้วจากนั้นปุ๊บมีปัญหาตามมาอันนี้ผมช่วยไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้มีเวลาอยู่สามียังหายใจอยู่ทำไว้ตอนนี้นะครับเพื่อความสบายใจของท่านนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราผมก็จะไปทานข้าวนะครับแล้วก็ จะไป อาบน้ำมันท่าก็เข้านอนกันเพราะว่าขับรถมาตั้ง สามสี่ ชั่วโมงครับเนาะแต่นั้นก็พรุ่งนี้ก็ต้องนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกลับไปเหมือนเดิมนะวันจันทร์ก็ต้องทำงานเหมือนเดิมนะครับผมสอบถามค่ากำลังใจกำลังจะแต่งงานเราควร รอการแต่งงานก่อนจะทำ ผมแนะนำว่าให้ทำสัญญาสามีภรรยาก่อนแต่งงานครับเพื่อป้องกันสิทธิ์ของประเทศไทยด้วยว่าไม่ใช่ว่าแต่งงานไปแล้วคุณจะขายบ้านคุณมีบ้านอะไรต่างๆก็ต้องต้องใช้ชื่อเขาด้วยอันนี้ระวังนิดนึงแนะนำว่าให้ติดต่อผมมาช่องทางอ่าไลน์ ไอ ดี ของบริษัทก็ได้นะครับหรือช่องทางต่างๆช่องทางบริษัทของเรานะครับผมก็สามารถทำได้เลยเนาะ อ่าโอเคค่ะนอนหลับฝันดีคุณชัยนะครับก็เหนื่อยทั้งวันครับวันนี้ผมคิดว่าผมทำงานเต็มที่แล้วลูกๆวันดีๆแล้วก็สาวๆอ่ามี ฝรั่ง แต่เมื่อสามี ทำป้องกันไว้ก่อนดีกว่าจะมาแก้ทีหลังแก้ทีหลังปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำครับแนะนำให้ทำให้ดีที่สุดขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็สวัสดีครับ